<laughs> วิดีโอลืมไปเนาะ กับเอา แนะนำตัวก่อนละกัน ชื่อวีมค่ะ ก็ จะมาร้องเพลงนึงให้แฟน ที่มาร้องวันนี้ก็แค่อยาก เติมความหวานให้กับความรักนิดนึง แต่ เอา ว่ายังไม่บอกแล้วกันเนาะว่าจะร้องเพลงอะไร พอร้องจบเราค่อยบอกดีกว่า โอเคไหม แต่ว่า ถ้าใครเห็นวิดีโอนี้แล้วคิดว่ามันไม่เพราะก็ขอโทษด้วยละกันนะคะ แต่อยากจะบอกว่า ตั้งใจทำให้แฟนจริงๆที่พูดก็ยิ่งเขิน ไปฟังเพลงกันดีกว่าเนาะ คือวันนี้มันมีเดีย มานำเสนอให้กัน คือว่าเรา แบบว่าเรามาอยู่ด้วยกัน อยู่กันไป ไปถึงไหนถึงกัน ปีสองปี สามปีสี่ปีห้าปี เราจะมี กันอย่างนี้ได้ไหม เป็น10 ปี20 ปีเรื่อยไป ขอให้เธอรับไว้พิจารณา รู้ฉันมีข้อเสียเต็มไปหมด ไม่มีอนาคตแบบสุดๆ ปากก็มาระรานไม่หยุด แต่ฉัน ฉัน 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 ฉันอยากจะเห็นเธอทุกวัน เช้าสายบ่ายค่ำ อยากเห็นเธอตอนแก่จัง มันดีที่เราอยู่ด้วยกัน มันดีอย่างกับฝัน จะอยู่ด้วยกันไปจนแก่ไหม ปีสองปีสามปีสี่ปีหรือห้าปี เราจะมี กันอย่างนี้ได้ไหม เป็น10 ปี20 ปีเรื่อยไป ขอให้เธอ รับไว้พิจารณา รู้เธอมีข้อเสียเต็มไปหมด ปีดวีนแตกขี้งอนแบบฝุดฝุด คิ้วก็ขึ้นที่ข้างไม่หยุด แต่ฉัน ฉัน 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 ฉันอยากจะเห็นเธอทุกวัน เช้าสายบ่ายค่ำ อยากเห็นเธอตอนแก่จัง มันดีที่เราอยู่ด้วยกัน มันดีอย่างกับฝัน จะอยู่ด้วยกันไปจนแก่ไหม ถึงไหนถึงกัน ไปจนแก่นะ มันดีจริงๆนะ ก็ร้องจบแล้วเนาะคือ ก็รู้ว่าไม่ค่อยพอ เขินเอาเป็นว่า ก็ ตั้งใจร้องจริงๆนะเนี่ยแต่มันได้แค่นี้ ก็ ยังอยากจะบอกว่า เขินเนี่ยพูดคำนี้เนี่ย ทำอะไรก็ไม่รู้นะแต่ก็ อยากจะบอกว่า เอ็มรักปอยนะ เอ็มรักปอยคนเดียว ขอโทษถ้าบางครั้งทำตัวงี่เง่างอแงเนาะ ก็ อยากให้รู้ว่าทำไปทั้งหมดก็รักนะ สัญญา รักปอยคนเดียวนะคะ บ๊ายบาย